ผมไม่เคยขออะไรท่านมาก่อนเลย ผมไม่เคยคุกเข่าให้กับท่านมาก่อนท่านก็เลยทำร้ายผมแบบนี้ใช่ไหม แล้วท่านพอใจหรือยังล่ะ ท่านคงชอบมากสินะถ้าคนที่ไม่เคยบูชาท่าน ต้องหมดหนทางแบบนี้ ตอนนี้ผมหมดหนทางแล้ว ผมไม่มีทางออกแล้วผมหาทางออกไม่ได้อีกต่อไปนอกจากที่จะ เชื่อใจในฝีมือหมอเท่านั้น หมอที่เก่งที่สุด วันนี้ ผม อักชัดจินดาวผมขอร้องท่านผมขอร้อง ช่วย Guddan ของผมทีเถอะท่าน ผมขอร้องท่านผมขอร้อง ได้โปรดท่านให้พรกับผม ขอให้ผมช่วย Guddan เอาไว้ให้ได้ด้วยเถอะท่านผมขอร้อง ตอนนี้ท่านพอใจแล้วใช่ไหม ผมอาจจะหมดหนทางแต่ผมจะไม่ยอมแพ้ Guddan เปลี่ยนชีวิตผมไปทั้งหมดแล้วท่าน Guddan ทำให้คนหัวแข็งอย่างผมเป็นคนที่เป็นห่วงคนอื่น Guddan สอนให้ผมมีความรัก Guddan รักครอบครัวเรา ผมต้องการ Guddan ท่านได้โปรดละ ถ้าไม่มี Guddan บ้านนี้ก็ไม่มีความสุขบ้านนี้ก็เป็นแค่บ้านหลังหนึ่งเท่านั้นถ้าท่านอยากให้ผมคุกเข่าให้ท่านเพื่อช่วยชีวิต Guddan ผมก็ยอมท่านแล้วไงแต่ผมไม่ยอมแพ้ เพราะว่าผมคือสามีของ Guddan ท่านต้องยอมรับผมในความมุ่งมั่นของผมเพื่อให้ Guddan กลับมามีชีวิตต่อผมต้องการแค่นั้น ผมต้องการเท่านั้นท่าน ท่านจะต้องทำตามที่ผมขอท่านต้องช่วยผมท่านเข้าใจผมไหมท่านต้องช่วยผม ผมต้องการเมียผมกลับคืนมา Guddan อักชัดจินดานขอให้กลับมาในวันนี้ตอนนี้เลย ผมขอร้องท่าน
พยาบาลเอาที่ปั๊มหัวใจมา
คุณเอเจคะ คุณนายตื่นแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้จะพ้นขีดอันตรายแล้ว
เดี๋ยวก่อนคุณตำรวจ ขอให้ฉันได้คุยกับเธอก่อนจะได้หรือเปล่าคะ
แล้วเข้านะครับ
ค่ะ เห็นหรือยังเหรอว่าการลองดีกับลูกสาวของบ้านมันเป็นยังไงเนี่ย ถ้าอยากจะไล่ฉันออกจากบ้าน แต่ดูสิ แม่เธอน่ะทำยังไงกับเธอนะฮะธุรคา ลูกในท้องของเธอ ยังไม่เกิดขึ้นมาเลยด้วยซ้ำไปน่ะแต่ก็จะได้เข้าคุกซะแล้ว ฉันรู้นะว่าฉันน่ะพูดแทงใจดำเธอแน่ๆฉันขอโทษทีนะฉันเข้าใจว่าเธอกับลูกเธอน่ะสำคัญมากแค่ไหน แต่ว่าฉันไม่คิดว่า Guddan จะเข้าใจ Guddan น่ะทำร้ายเธอนี่ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอานี่ไป เมื่อไหร่ที่เธอแค้นใจที่ Guddan น่ะทอดทิ้งเธอไปนะ เอาไปทาแผลใจซะ เธอเข้าข้าง Guddan ที่เห็นแก่ตัวเธอน่ะ เพิ่งโดนเทครั้งใหญ่จริงๆเอาจริงๆ Guddan ไม่เคยรักใครไม่เคยเลยด้วยซ้ำไปนะ Guddan แค่คิดถึงตัวเองลองคิดดีๆ Guddan ไม่ปล่อยน้องสาวอย่างเรวตีไปเธอเป็นแค่สะใภ้นี่ แล้วเธอจะรอดยังไงฉันคิดว่าลูกบ้านจินดานทุกคนคงจะต้องเข้าคุกกันหมดนั่นแหละฉันเคยใช้เวลาในคุกนะ และเธอก็จะได้ใช้เวลาในคุกอยู่กับลูกของเธอด้วย เพราะว่าใครกันล่ะ Guddan ยังไงล่ะ Guddan น่ะก็จะได้ครองบ้านคนเดียวกับเอเจ ตำรวจน่ะจ้องเรานานแล้วนะฉันน่ะไปก่อนดีกว่าดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะ ตำรวจคะ พาเธอไปได้เลยค่ะเอาเลยค่ะ
ลุงคะ ลุงคงจะไม่ได้ตกใจเกินไปนะ
ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ฉันคิดว่าฉันจะเสียเธอไปซะแล้ว Guddan
ฉันน่ะไม่ยอมไปไหนง่ายๆหรอกนะคะลุง ถ้าลุงยังอยู่กับฉันแบบนี้ ไม่มีสิ่งไหนที่จะทำอะไรฉันได้ ฉันเชื่อมั่นมากๆเลยล่ะค่ะลุง ความรักของลุงมันทำให้ระเบิด มันก็ฆ่าฉันไม่ได้หรอกค่ะ ฉันยังต้องอยู่กับลุงไปอีกนาน
นี่เธอมาเล่นมุกในสภาพแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มุกของเธอนี่มันแย่มาก ไม่เอาแบบนี้แล้วนะ Guddan
แต่ว่าฉันคือ Guddan นะคะ ฉันไม่ใช่พวกแข็งทื่อ เหมือนกับอักชัดจินดานะ ฉันน่ะเป็นพวกเฮฮา ฉันอาจจะไม่มีแรง แต่ถ้าหากว่าฉันหายดี ฉันก็จะกลับมาร่าเริงเหมือนเดิม
ฉันสัญญานะไม่ว่าใครที่มันทำร้ายเธอ ฉันจะไม่ปล่อยมันเอาไว้แน่
ลุงคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วยจับมือฉันไว้ก่อนนะ ทุกอย่างมันจะต้องโอเคค่ะ
ฉันจะจับมือเธอแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลย Guddan ฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหนแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยเธอไปไหนเด็ดขาด ฉันบอกเลยนะว่าฉันดีใจมากที่ครั้งนี้เธอยืนข้างอลิชากับฉัน Guddan ฉันรอให้เธอกลับบ้านไปกับฉันไม่ไหวแล้วล่ะ แล้วเราสองคน จะได้ลงโทษวิครานกับความผิดของมันซะ รู้ไหมว่าฉันดีใจแค่ไหน ที่ได้เห็นเราสองคนเข้าข้างอลิชา รีบหายเร็วๆนะ แล้วกลับบ้านเรา บ้านเราขาดเธอไม่ได้นะ Guddan
ฉันลงโทษธุรคา เพราะว่าธุรคาทำผิดก็จริงนะ แต่ว่าเรื่องข่มขืนน่ะอลิชาเป็นคนที่ผิดนะคะลุง ฉันเข้าข้างคนที่ทำผิดเพื่อให้ลุงพอใจไม่ได้หรอก ฉันไม่มีทาง ยอมให้คนบริสุทธิ์ต้องมาเสียอนาคตเพราะอลิชาจริงๆ
ธุรคาเข้าข้าง Guddan มาตลอดอะไม่เคยขัดคำสั่งเลยถ้าคิดจะลงโทษธุรคาแล้วไอ้นี่ล่ะครับ ใครจะลงโทษมันไหนบอกว่าพ่อจะฆ่ามันถ้าพ่อเห็นมันอีก ทำไมไม่ลงมือล่ะครับ แล้วเธอล่ะ Guddan เข้าข้างความจริงใช่ไหม แต่เธอส่งธุรคาเข้าคุกแล้วเธอจะลงโทษอลิชายังไงล่ะถ้ารู้ว่าอลิชาผิดและธุรคาเข้าข้างเธอมาตลอด แล้วเธอปล่อยอลิชามาได้ยังไง ถ้าพ่อชอบลงโทษคนทำไมไม่ลงโทษคนทำผิดต่อครอบครัวเรามาลงโทษเมียผมทำไม ตอบผมได้หรือเปล่าล่ะ
พ่อตอบได้อยู่แล้วขี้ชอ พ่อมีคำตอบ พ่อเข้าใจว่าแกกำลังลำบากใจ แต่แกจะต้องเข้าใจ ว่าที่วิครานอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้ก็เพราะว่า Guddan เข้าข้างเขา แต่ว่าตอนนี้ Guddan รู้แล้วว่าอลิชาไม่ผิดวิครานต่างหากล่ะที่เป็นคนผิด บอกไปสิ Guddan บอกไปว่าไอ้คนชั่วนี่ มันไม่ควรที่จะอยู่บ้านเราอีกต่อไป ไล่มันออกจากบ้านไปซะ Guddan
ไม่นะคะลุง นี่มันไม่ถูกต้อง
นี่เธอว่าไงนะ
โทษทีนะคะลุง แต่ฉันรู้ว่าจริงๆแล้ววิครานไม่ได้เป็นคนผิดเลย จนมาถึงตอนนี้ ฉันก็ยังเชื่อใจแล้วก็ยืนข้างเขา ในเรื่องที่เกิดขึ้น ฉันลงโทษธุรคาก็เพราะว่าธุรคาทำผิด และเรื่องนี้มันคนละเรื่องกัน อลิชาเป็นคนที่ทำผิดจริงๆ ฉันไม่ยอมให้วิครานโดนลงโทษในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ
ฉันอาจจะผิดเองที่ฉันพยายามเข้าใจเธอ Guddan ถ้าอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเธอคิดว่าอลิชาโกหก แล้วไอ้นี่มันเป็นคนดี งั้นก็พิสูจน์มาสิ ฉันจะให้โอกาสเธอ 48 ชั่วโมง ภายใน 48 ชั่วโมงนี้เธอต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันไม่มีความผิด แล้วถ้าหากว่าเธอทำไม่ได้ เธอจะต้องเข้าข้างอลิชากับฉันโดยที่ไม่มีทางเลือกเธอจะต้องลงโทษคนชั่วคนนี้ให้ฉัน เข้าใจไหม ตอบมาว่าตกลงไหม
ได้เลยค่ะลุง ถ้าหากว่าลุงต้องการแบบนั้น ก็ได้เลย ฉันจะพิสูจน์ความจริงให้ได้ก่อน 48 ชั่วโมงที่จะถึง
หนูผ่านอะไรมามากอลิชา อย่าถอดสร้อยออกจากคอของหนูเป็นอันขาด มันจะเป็นเครื่องรางปกป้อง อักชัดกับ Guddan น่ะ เข้าข้างหนูในวันมัมตาดิวาน Guddan ช่วยหนูได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นไม่รู้ว่าหนูจะเป็นอะไร
อลิชาจะไม่เป็นอะไรหรอกแม่ ถ้ายังมี Guddan กับผมอยู่ข้างๆอลิชาจะไม่เป็นอะไรแน่นอน
ขอบคุณค่ะ หนูรอดมาได้ก็เพราะว่าพ่อ
จะมาขอบคุณพ่อทำไมล่ะ มันเป็นหน้าที่ของพ่อที่ต้องปกป้องลูกสาวอยู่แล้ว พ่อจะปกป้องลูกนะอลิชา
แต่ถ้าพ่อไปไม่ทันเวลาแล้วก็ไอ้โจรพวกนั้น มันจะทำอะไรหนูก็ไม่รู้หนูจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้
อลิชาพ่อไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นหรอก ถ้าลูกอยากจะขอบคุณแล้วก็ ไปขอบคุณ Guddan นะ Guddan พยายามทุกอย่างเลยตามหาลูกจนถึงขนาดพลิกแผ่นดินตามหาเลยยอมเสี่ยงตัวเองเพื่อลูกเลยนะ
เชฟนี่เชื่อใจ Guddan ไม่สิ้นสุดจริงๆเลย เราจะต้องทำลายความเชื่อนั้นให้ได้
ลูกจะไม่มีทางเป็นอะไรแน่นอน ไม่มีทาง
โอเคค่ะ แต่ก็ยังมีเรื่องหนึ่งหนูไม่เข้าใจอยู่ดีนะ Guddan น่ะช่วยหนูก็จริงนะคะ แต่ว่ากลับมา Guddan น่ะก็เข้าข้างวิครานที่ทำร้ายหนู หนูไม่เข้าใจเลยค่ะ Guddan รักหนูหรือเปล่านะ
อย่าพูดแบบนั้นสิ Guddan รักลูกนะอลิชา แต่ว่าครั้งนี้ Guddan ต้องใช้เวลาหน่อย ถึงจะรู้ว่าตัวเองผิด
หนูรู้ว่า Guddan ใจดีมาก Guddan ไม่คิดทำร้ายใครหรอกค่ะ แต่พ่อก็ต้องทะเลาะกับ Guddan ก็เพราะหนู แบบนี้น่ะมันไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ บางทีหนูก็คิด ว่าหนูอยากจะไปจากบ้านหลังนี้ แล้วปัญหาทุกๆอย่างนะ มันก็จะได้จบๆไปสักทีนึงไงคะ
ไม่มีทาง ลูกจะไปจากเราทำไมล่ะ ลูกเป็นลูกสาวของบ้านเรานะ เท่าที่รู้ Guddan กับพ่อน่ะ เราไม่เคยจากกันไปไหนเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะ อีกแค่48 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ทุกอย่างมันต้องดีขึ้นอลิชาเชื่อไหมล่ะ ไปกันเถอะแม่
ได้เลยจ้ะ
ไปครับ
อย่าว่าแต่48 ชั่วโมงเลย Guddan ไม่มีทางพิสูจน์ว่าฉันผิดได้ตลอดชีวิตหรอกนะแล้วเท่าที่รู้ Guddan ก็ไม่มีทางเข้าข้างฉันอย่างแน่นอนอยู่แล้วล่ะ แล้วเชฟก็อีกอย่าง จะไม่มีทางยอมทอดทิ้งลูกสาวตัวเองด้วย ถ้าทั้งสองคนยังดื้อแบบนี้ สองคนนี้ก็ไม่มีทางดีกันได้อยู่แล้วล่ะ มันน่ะจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆ Guddan ฆ่าแม่ของฉัน ฉันจะทำลายชีวิตของ Guddan ฉันจะแก้แค้น ที่เธอมาพรากแม่ไปจากฉัน ฉันจะไม่มีทางยอมแน่ Guddan คอยดูก็แล้วกันนะ
นี่มันอะไรกันวิคราน คุณอยากจะตีพิมพ์คำสารภาพลงหนังสือพิมพ์แบบนี้เหรอ คุณก็รู้ว่าอลิชาโกหก แล้วคุณจะยอมแพ้แบบนี้ได้ยังไง
ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ ฉันคิดดีแล้วนะ Guddan
วิคลาน คุณก็รู้ว่ามันไม่จริง แล้วนี่มันอะไรกันฮะ
Guddan บางทีเราจะต้องยอมแพ้ เพื่อความสุขคนรอบข้างฉันรู้ว่าเธอเป็นคนดี แต่เธอก็รักลูกสาวมากเธอไม่ยอมเห็นอลิชาเสื่อมเสียแน่นอน และสื่อข่าวมันใจร้ายนะ ถึงสุดท้ายผมถูกอลิชาก็เสียหายอยู่ดีนั่นแหละ Guddan ผมว่ามันไม่คุ้มกันหรอก
วิคลานนี่มันไม่ได้นะ มันไม่ใช่ทางออกที่ดีเลยนะ
ผมไม่มีทางเลือกอื่น เราพยายามทุกอย่างแล้วแต่เราไม่เคยหลุดพ้น อักชัดกับอลิชาไม่อยากรับความจริง แล้วเราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ทำไม ทุกวันที่ผ่านไป อักกี้กับคุณก็จะทะเลาะกัน Guddan ผมไม่อยากเป็นสาเหตุทำให้บ้านแตกเลยนะ อักชัดเน่ะ ทิ้งเพื่อนตัวเองเพื่อลูกสาว แต่ผมจะไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้น ไม่มีทาง เขายังเป็นเพื่อนผม
นี่วิคลาน
Guddan ขอแล้วนะอย่าห้ามเลย ผมรู้ว่าคุณทำได้ทุกอย่างแต่ครั้งนี้ไม่มีใครจะช่วยผมได้หรอก มันจบแล้วล่ะยอมรับเถอะครั้งนี้ไม่ได้ละ ยอมรับเถอะนะ
เดี๋ยวสิ คุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับฉันมาเยอะนะวิคราน แต่ว่าคุณลืมไป3อย่างนะ แล้วก็อย่ามาพูดอะไรแบบนี้กับฉันอีก อย่างแรก อย่ามาบอกว่าฉัน ไม่มีทางทำอะไรได้ อย่างที่สอง คนเรานะมักจะทำผิดในการมองข้ามความจริง แต่ว่าการโกหกทั้งที่รู้ว่าความจริง มันคืออะไรก็คือบาปยิ่งกว่า
แล้วยังไงงั้นเหรอ
อีกไม่นานคุณจะเข้าใจเอง เหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละค่ะ
ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าฉัน ได้พยายามกับเรื่องนี้มากแค่ไหน